อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ในช่องฟลุ๊ค
สวัสดีสวีข้าวปุ้น
พงศธรลำเพลิน Official นะครับผมบ่ทันได้นอนอยู่ครับฮอดแล้วนะครับผมบ้านน้องชาย
มาที่เขาเด้อ
หารีสอร์ทเลยนี่นอน
ครับ ครับพ่อครับ
นอนเฮียนน้องแอร์ก็มี
อ้าวสวัสดีครับน้องฟิล์มว่าผมแม่น
ไถมุ้งนอนกันแล้ว
เอ้ย
Happy Birthday ย้อนหลัง
ขอบคุณครับ
เอาจะมาดู
สวัสดีครับน้องชาย
นี่แหละคน
สวัสดีค่ะฮะ
สบาย
บ่ไหวแล้วผมสินอนแล้ว
นี่เด้อ
ผมกดแปดก่อนเด้อ
ป๊าดอิหยัง
ผมกดแปดนาที
แปดแปดหยัง
มาเปิดแอร์ถ่ายละ
แปดนาที
ขออย่างเดียวมันเฮียนหลังนี่ห้ามตีกลอง
แปดนาที ขอ
ห้ามตีกลองเนาะบ่ให้ตี
ขอเอาถ่ายให้แหน่
เดี๋ยวหนูตีเอง
บ่เอาสิตีให้ชม
บักกูฟุกอย่ามาหาตีเด้อ
ตีแหน่ตีแหน่
บอ
เทื่อเดียว
เฮ้อ
เออข้อยสิตี
บอตีเขาสินอนแล้ว
ไปสินอน
อย่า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 
หยุด บ่ให้ตี
จะตีจะตีไอ้พวกมันรบกวนคนอื่น
ท่านได้นอนกัน
บ่เอาบ่ให้ตี
เอามา
ว่าผมเราไปอย่างที่แม่ผมบ่ได้ใส่ปานนั้น
ไปนอน
กู้โลดเอาดึงไปอีกอัน
กูแล้วเนาะ
มันหลายคนแม่หนู
เปรี้ยว
ก่อน
ดึงอันนั้นไปอีกลูกเอาตัวนี้
หน้าบ่ทันล้าง
อืม
เอาอย่าไปสูดไปตุก
เอาออก
เอาจะคลิปหนึ่งก่อน
ติกอีก
ดีเนาะ
อีจางไปนอนใส่
ดีเนาะ
อืมดีตัวละ
อืม
นอนไงก็ได้ได้ไหมอันนั้นออก
นะ
ส่งพู้นน่ะแม่เพิ่นก็ต้อนรับดีดีครับ
ผมสละเอียดมันหัวมันห้างกันเลยเหรอ
แกะอันนี้แกะใหม่เลยบ่ครับแม่
อืมมันมีอีกอันนึงมันอยู่ไหลใต้นั่นแม่
อือป๊าดโถ
ดีดีอย่ามาหาตีเด้อ
เป็นแล้ว
กูหาบักอันนึงแล้วบักนึงอย่ามาตีต่ออีก เดี๋ยวอีจังไว้สาบมึงอีกนิดหนึ่งมึงให้ออกมาซื้อ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิป
เอาร้องเพลงก็ได้เอ้า
มาดูอื่นจะพอแล้ว
ว่านี่สู้ระเบิดหมดเลยนะ
เช้าเช้าเช้าไปหาเตรียมหมองนอนไปหากินข้าว
เอาละ พู้นน่ะมึงลูกไป
เจ้าของเงี้ยงค่ะรู้ด้วยค่ะรูปใครอยู่ตรงกลาง
เออเจ้าของบ้าน
เอ๊ะมีแตะลุม
นี่มึงติล่ะ
ว่าจังซี่แล้วคนจิตตามไอ้บ่ได้เด้ออันนั้นล่างหน้าไปแล้วคนจิตตามไอ้บ่ได้เนาะไอ้ก็ต้องใส่หน้านี้เนาะ
แม่น
มึกตาเจ้านี้
ฮะ
มึกตา
มันเป็นแนวใดล่ะ
พอแย่แหลมเนาะ
พี่เหลียว
ขวานสุกกะขี่รถน้ำมันบอกปูก็บอกกด
อุ้ย อันนี้ก็บล่างนะ
ได้ประกันสั่นหนึ่งไปไป
ล้างจั่งใดเริ่มแรกว่าสิหาหม้องนอนอยู่แถวพู้นพู้นเดะบักฟิล์มซื่อซื่อโทรมา
ลงกิน ว่ากินกับไปนอน
บักฟิล์มโทรมา
เดี๋ยวหานะ
อิหยัง
อย่าอี
ไอ้ผู้ขับรถวินวิน
กินข้าวยัง
ฮะ
ไอ้ผู้ขับรถบ่ได้ผมวินรถตลอดเลย
ไปทอดไฟ
นี่ไปหากินที่ไร
แม่นบ่
แม่น
สูร้อนมันร้อนเบรกกันมา
บัดเร่งก็เร่งบัดเบรกก็เบรกโอ้ยตาย
กับแมนสไตล์บักฟิล์มขับเลย สไตล์เดียวกัน
จะบอกบอกกับพี่ขับรถมึงนางบ่อย
ไม่ผมว่าจะขออยู่
ฉันเป็นคนขับรถดีแต่ไหนฉันเป็นคนบ่
นี
บ่เลง
่
คันมาฟิล์มขับหนูต้องรับอย่างเดียวเพราะสนิทวิน
เดี๋ยวตัวว่าแกงเห็ดปะ
ทันหลุมนี่คือบูอย่างเดียว
เนี่ยแกงเห็ด
ไม่ไปถือเขา
ก็จำหิวเขาวอยู่บ้านเนี่ย
กินอยู่บ่
กินแต่หิวว่าสิ
แต่ขวัญจมหิวข้าวกินเด้อ
บ่ได้ยากเดะนี่ก็มานั่งท่ากินข้าวแล้วนี่แต่ว่า
เอา
เด้อ
ปวดเหี่ยวตอนนี้
บ่อยากของน้ำตัวอีจังไม่เห็นอย่างอยู่
ก็พี่จังเขาน้ำ
หาล้างหน้าก่อนวะ
จังอาบน้ำ
เอา
แล้วของ
โอ้แกงเห็ด
ยำแป๊บสองแป๊บสี่กับบริการตัวเอง
เอ้ ยอ้ายอยากกิน
เด้ออ้ายเด้อ
เดี๋ยวอ้ายเปิดตู้เย็น
บ่
เป็นเก่า
ก่อนกินกินน้ำเปล่าเย็นเย็นมา
เป็นจากแม่กระต่าย
ถึงอันนี้นี่นี่เห็นบ่
พุ่งเทียน
คือไปกินข้าวหรือยัง
ขนมจีนอร่อยมากพี่
สองคอยเรียกว่าผู้ใด
บ่
พี่จะจูหนูกินแล้ว
กลับไปเกิดไป
ที่อยากแกงทำยังไง
แกงเฮ็ดกระแซ่บเดี๋ยวพี่จังบอกว่า
จากทิพย์ไปขึ้นต้น
ไอ้กินเบอร์เดอร์จะไปกินร้านอาหารอยู่
เรือปะล่ะ
เอาน้ำมันนี่มาฮอดที่สะเกีย
อหย่าง
น้ำยังอะ
บอกคนละน้ำ
เบ้ยนี่ครับคนหิวข้าว
ว่าบ่เห็นฮอดตีนสิน
ก็สิว่าโทรมาขอขอร้องว่าซั่นขอขอมื้อเดียวว่าซั่น
เอากระดีจุพี่เปิดโรงแรม
ผู้ใด
บักฟิล์ม
นอนได้หรอ
เออ
ขอมื้อเดียวอ้ายมาเพิ่นว่า
เจะสิไปนอนอยู่ไส
อยาก
บูปัก
โรงแรมหาอยู่ไสก็บ่มี
หาเบิ่ง หาโรงแรมบ่มีสามสิบหก้กิโลพู้น
โอ มันกี่ไร่โพดกี่มานำทาง
มันสิไปมีอยู่ไสอยู่หั่นน่ะ
กี่มาบอตบานคนสามสิบเก้ากิโล
ไปนอนโรงแรมมันเสียเงินเสียคำยังไง
มันจานเสียใส่มีโรงแรมอยู่ไสดอก
ได้กินขนมไป
อันนั้นยัง
บ่มีฮอดรีสอร์ท
กินขนมแล้วลงท้อง
บ่
บ่แม่นโรงแรมรีสอร์ทนั่นแหละ
มันบ่ฮอดมันบ่ฮอดจักเที่ย
สามสิบหกกิโล
ก็อั่น เข้าฉากเจ็ดก็
เห็นบักฟิล์มส่ง
บ่ได้ลำออก
ส่ง location มา
บ่ได้ลำเข้า
เท่าใดยี่สิบสี่กิโลก็เลยมาเลย มาหาบักฟิล์มดีกว่า
ไม่ช่วงเลย
ฉันมาแต่อีอาหาร
บ่ดอก
จะได้แบบถ่ายคลิปแล้วก็สิไปนอนได้ไหม
บักฟิล์มไสว่าว่าจั่งใดเกาะตอนโทรมาว่าจั่งใดเกาะ
ตายตึง ตายตึงง่วง ไอ้ผมขอลองซะข่อยซูนบักคักเลย
ศูนย์หยัง
น้อยอ่อน
บ่มาบ่มานี่บ่มาเฮือนข่อยนี่
ข้าว
บ่มาจั่งใดมาแล้วตั่ว
เดี๋ยวแม่เราสิ
เออ
ฮอดหม้องพอแรงนี่ซุมนี้ก็จ่มหิว
ใช้ให้
ถ่ายคลิปให้หนูหน่อยสิ
ข้าว จ่มหิวข้าวหิวข้าวบักขวัญกินให้มันสมหิวนะ
เรียนก่อนได้บ่
เดี๋ยวจังหน้าที่แต่ตอน
มึง
สาม
บอกควรได้กินขนมลงท้องแล้วแถวบ่สู่
บัว
บ่เอ้ยมื้อนี้บ่ทันได้กินขนมลงท้องกันวะ
มันฮอดดอกผมว่า
บ
เอ้าลำสอดแจ้งคือบ่ได้กินขนม
่ เตยลากูฟังอยู่ในรถอยู่เอ้า
อันยังว่ามันบ่ฮอด
กินขนมมันอยู่ฉากเก่าบางทีมันบ่ฮอดดอก
อูฉากเก่า
กูก็เลยบ่ได้กินกูว่าแต่สิซ้อมเฮ็ดหยังซ้อมแล้วก็บ่ได้กินขนมลงท้อง
อันนี้อันนี้ไปเฮ็ดหยังอั่นฉากสาม
ฤฤดูกาลที่แล้วยังไม่จบฉากของก็เต้ยลาเลย
จากเอาคนสิไปทรมานหยังมั้ง
แต่ขนาดฉากกูอัน
ฉากสามเป็น
โอ้ยอีอันนี้
สวรรค์
หุ่งหุ่งว่าแม่นกุ้งกูก็ยังบ่ได้เว้าเนาะ
บ่มีจักสอบอิหยัง
อืม
กูสิซ้อมเฮ็ดหยังงงคือกัน
เขาเจ้าละตัดลายไปนะเนาะ
อืมบ่มัน
ตลกกับเลนลายไปเรื่อย
มัน มัน
สรุปแล้วตลกก็เล่นคือเก่าจักให้กูซ้อมเฮ็ดหยัง
มัน เอาไปมา
ผมฟังอยู่บทเอาคือบ่คือเก่า
อืม
แกงเห็ดหมดแล้ว
อืม
ชื่อค่อยเป็น
กำลังจะบอกว่าแกงเห็ดหมดแล้ว ไม่ให้กินนะ
หลานเห็นไป
นั่น
ไม่แบบควันของน้ำ
ที่ขึ้น
เขาบอกบ่ว่ามันค่ากินเขาวมันบ่ไปไสดอกควัน
จะไปเสืองว่ามันมาเร็วโผดว่ะ
มาเร็วจั่งใดทางเลี้ยวคืองูนี่
พี่จังแล้วตื่น
อยู่แนวนี่อยู่แนวนี่
ต้องแต่งตัวเปล่าขึ้นฉากของแต่น
ยังเด่นตัวได้ใส่สุดกู
เออสิใส่อัน
ได้ใส่สุดเผ็ดฉัน
เออใส่ชุดเพชร
ใช่หนูนั่นแหละไอ้
นี่เด้ใส่อันนี้
มักพุกกันนะคือพญายแหลมคืออีวิตุอาจารย์ไว้นี่แหละ
เอ้าเจ้าว่าเขาคือลิงซะบ่
เอาคือพญายแหลม
โอ้แล้วไปเขาว่ามันเจ้าว่าเจ้าข้อยว่าว่ามันเจ้าว่าข้อยคือลิง
โอ้อ๋อฟุกเองโอ๊ยมันเหมือนกันเกินไป
ดีไปอย่างตองมากถึงเขาครับ
แต่อิ่มแล้วยังเอิ่นฉันกินรอบสองเถอะกูยังจมอยู่ว่าไข่แน่ได้สแต็กเขายิ้มยิ้มแซ่บแซ่บ
เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ว่าไปซื้อฝากนั่นฝากนี่ไม่น้อง
กดยื้อที่แท้ทู
ไม่ยื้อหรอกได้อีกอยู่
ได้ยิ
นี่
ได้อีกเล็กๆอยู่นะ
ไอ้บ่ได้ไอ้ไอ้เอฟซีไปบ่ได้เนาะ
ได้อีกงานหนึ่ง
ไปตรงไหนด้วย
คนบ่เคยหลังหมอนอน
เอ๊ะ
หากินยานอนดีกว่า
จริงจัง
เอาว่าอิ่มแล้วว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวใส่ยี
ใส่อันนี้อันนี้ของไผหมูกดบ่นี่หมูกดกินนัวๆนี่คือยังมึงกินก๋วยเตี๋ยวเบิดสองถ้วยพุ่น
ก๋วยเตี๋ยวใส่
เอ้าก๋วยเตี๋ยวอยู่อันข้างปตท
ไอ้ชุดนั้นคือว่าเฮียนหลังสีม่วง
อืม
ได้ป่ะ
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
สีม่วง
มันบอกว่าอ้ายต้องขี่อ้อมมาเด้บ่ได้แท้กูจอดให้กูลัดมันอีกก็ได้เออแม่นบ่พ่อมันจอดได้อยู่แม่นบ่พ่อหม้องไหนบ่ครับเด็กหน่อยเด็กหน่อยมันบอกว่าอ้ายอ้ายต้องขี่อ้อมมาพี่เด้อ้ายว่าซั่น
อ้อมมากเบิด
มันบอกมันบอกให้อ้ายขี่อ้อมมา
ไปร่างกายน้องข่อยบ่
ไปยัง
บางหางไว้อยู่ดีบ่
ไปก่อนข้าวเดียว
สภาพกู
แป๊บเดียวไปกัน
เออเออไปก็ไป เอาแคท
จับกวดค่ะเว้ย
ฮะได้เจ็ดสองขวดมันก็เลยจะจะอยากกินยังก่อนน้ำแดง
เออ
มันมีน้ำเขียวกับน้ำเป๊ปซี่
น้ำโคก
ผสมกันเอาเอาผสมกันมันถึงเป็นน้ำแดง
เขาบอกจะนำเรื่อง
แม่หนุ่มควร
ไปได้ไอ้เดี๋ยวว่าสิมันสิเป็นอย่างนี้ไปกีตรงมาเออมาทาง
น้ำเขามีซัมนี่กับกินไป
แม่ แม่ให้ผมสัมผัสเนี่ยอยู่กับลูกชายนี่ปวดหัวบ่ครับ
เออขอถามเจอได้ไหมอะ
แม่
ว่าไปเฮ็ดจังได
อยู่กับลูกชายปวดหัวบ่แม่
บอกมันก็บ่มันบ่ปากบ่เถียงมันอยู่ซื่อ
มันบ่ปากบ่เถียงแล้วมันก็บ่เฮ็ดพร้อม
เราเริ่มบอกคนละเรื่อง
เออแล้วมันก็บ่เฮ็ดหยังพร้อม
สิบเก้า
บอกแล้วนะ
มันนี่เริ่มต้นใส่สิบเก้าปีมือไม่มาเนี่ย
งาน
ปีแรก
ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบเก้า
เนี่ยคือบ่สอเก่าอยู่จะตื่นแห้งหลาย
มา
ตามันกับเพื่อน
มา มานำบักพิมพ์นี่มา มานำบักพิมพ์มา ไปสิพากูไปไสบัดนี้หน้ากูทันล้างอยู่สิพากูไปเข้าร้านค้าจอดรถก็บ่เบิ่งเลย
แม่ควรออกจาก
เออไปซื้อไปซื้อใส่
หมอหนึ่ง
กลัว.